เด็ดโอ้ยอ่ะ
เอ้ยหมด
ทำไมกูไม่ได้ยิน
เฮ้ย ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า
ไอ้กูเหลือแค่หัว
ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
ไอ้ว่าครับหยิบไอแพดให้หน่อยครับ
เจอแล้วโอ้ยไอ้แพ็ค
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยประตูปิดประตูปิดกูอยู่ข้างนอก
อะไรวะเนี่ย
เอาไอ้กุน
ไอ้ทุกคน
เฮ้ยมานี่มานี่ ไอ้กุน เดี๋ยวเยอะ ปิดปิดปิดไปหลอนนี่ยะ ไอ้กุน
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ไม่บอก โอ้ยเอาเฟซอีก
โอเวคดิ
ไม่บอก
อะไรเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโวยวายเหี้ยตกใจไอ้สัตว์กูตกใจเดนโอไอ้เหี้ย กูตกใจเดนโอเอาเอา
แล้วนี่มัน
อุ้ย
กระดาษอะไรเนี่ย
กดการเอาตัวรอดจากครูอะไรอะครูสมศรี
เย้กดการเอาตัวรอดจากครูสมศรี
อะไรเนี่ย
รอดจากเมืองสี
ห้องที่มีประตูจันจิตจะปลอดภัยนำอะไรนำเส้นผมผสมตะปูไปเผา โอเค
อ๋อ โอเค
แล้วห้องติดยัน อ๋อห้องนี้สินะ
ปลอดภัยสินะ
เปิดไว้เปิดไว้
ห้องไหนปลอดภัยเปิดไว้ห้องไหนไม่ปลอดภัยเปิด
เฮ้ยเหี้ย
อะไร
โอ้แม่งวิ่งไอสัตว์คล็อกอัพ
ครูสมศรีไม่น่ากลัวจัด
ที่ครูครูสมศรีแม่งไอสัตว์มันใช้มันใช้เสกอะ ไอ้น้ำ
โอ้ย
พวกเกือบตายควะ
เกือบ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 
เฮ้ยเฮ้ยตายตายตาย เออกูก็ตายอะ
คุณพี่
โอ้กูโดน
ขบวนแม่งโดนอะไรกันวะ โอ้สวัสดี อันนี้อะไรอ่ะนี่ไงกูเจอแล้ว
โอ้ยแต่ผม
แล้วไปเอาเผาแล้วปืนแล้วเผาไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ตักล่างข้างล่างปะไอ้แค่น้ำอ่ะ โอ้กูเจอแล้ว
ไม่รู้ไอ้ได้ชั้นสาม
ไอ้น้ำมึงพามึงพาพ่อมาพาแม่มาหาพ่อ
เหี้ยครูสมศรีเปิดกูครูสมศรี
เหี้ย
เดนโอมึงทำอะไรสักอย่างงี้
โยโล โย
โอ้ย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 ข้างข้าง
เอาจริงนะบีมอาจารย์เอาจริงนะระวังนะมันปีตุดลายนะ
ปล่อยมันไปก่อนปล่อยมันไปก่อน
อ๋อนึกว่านึงกูก็ว่าอยู่แหละ
มันไปแล้ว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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว แน่จริงก็เข้ามาดิ
ไปไปตามกูเปล่าไปไปตามกูไหมไปตามกูเปล่าเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูนำ
ไม่เอาอ่ะมึงเดี๋ยวมึงนำตายกูรู้ <laughs> เฮ้ยลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ยลิขสิทธิ์เดี๋ยวลิขสิทธิ์นะ โอ้โหกูออกไปไหนไม่ได้เลย เปลี่ยนประตูดิ เอาเอาติดติด เหี้ย รอกูด้วยรอกูด้วย
มีม
ฮะ
ไม่มียานอ๋อมียานมียาน
มีมีกูได้ยินเสียงคนตาย
ตาย
กูได้ยินเสียงคนตาย
เดินออกตาย
อีครูจังไรนี่แม่งก็ มันบักไอ้น้ำมึงมาดูดิ มันไม่บักละ
ปากไอ้เหี้ยอะไรสัส เฮ้ยทีบอล
เฮ้ยกูเจอไฟแช็กแล้ว นี่เผาตรงนี้เผาตรงนี้เผาด้านล่าง น้ำน้ำเผาตรงนี้ มันร้องมันร้องมันร้องมันเจ็บปวด นี่นี่นี่กูเจอ เจอกูไอ้ผีร้าย เอาอีกอันนึงอะไอ้กุลไปไหนละ น่ะชั้นต่อไอ้ไอ้อันอันสุดท้ายน่าจะอยู่ชั้นสองแต่มันอยู่ชั้นสอง ไอ้กูรอไว้กูรอไว้เพื่อน <laughs> ไอ้สัส เฮ้ยอะไรข้างหลังอ่ะกูเห็นนะ กูเกือบตาย กูเกือบตาย ตาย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 กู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  อุ้ยเหี้ยแม่งกระโดดมาล่อเลยสัส
Hello.
ปิดประตูกูเห็นใครผ่าน
แล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจออะไร
เจอผม
เอาดี
ไปเลย
เผาเผาเผา อะไรและทิ้งเฮียกูไว้ข้างบน
ทำอะไรอยู่คะ
ตายง่ายยังไวะไอ้เฮีย
นี่จะบอก
มัน
เฮ้ย
จบแค่
ไปแล้วใช่ไหม
ตายง่ายเกินอ่ะ
ไม่ใช่
เออแต่ง่ายเกินกระจอกจัด
กลับบ้านเว้ย
กูว่ามันจะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วมึงออกมาเร็วๆ
เสียงหัวใจแรงเสียงเสียงหัวใจแรงจังอะ
<laughs> ตื่นเต้นนี่อ่ะ ครั้งแรกก็งี้แหละน้อง
หายไปแล้ว
นะ เอ้าอย่าบอกนะไอ้เหี้ยไฟบอสอ่ะ
กูว่างั้นวะ
Epic boss fight จริงดิ
เฮ้ย กูว่าใช่ พื้นที่อยู่นี่
เฮียพื้นที่พื้นที่โล่งงี้
พื้นที่ต่อสู้เฮ้ยอะไรอ่ะคนขาย Welcome
ไอ้สัส
เอายามก็อยู่นี่หว่า
ยามึงทำเฮียอะไรได้มั่งเนี่ย
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว เจอครูสมรศรีละสิท่า
อ้าวไม่ใช่สมอ้าวไม่ใช่สมศรีเหรอ
<laughs> กูกูก็ว่ากันแหละ
อะไร เล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
กูโคตรไม่ต้องใส่ซับแปลไทยให้หรอกเนี่ย
แกเสียไปเป็นยี่สิบปีแล้ว แกเสียตอนเป็นครูชั้นหนึ่ง
<laughs>
เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตาย เพราะไปลบหลู่หมอผี
ใครเอ้ย
มึงจะเปิดหาพ่อ
เวลา สิบแปดนาฬิกา
เอาเป็นเฮียอะไร ฟังเพลง ฟังเพลงชาติแล้วคริ้นอ่ะ
บอกแล้วจบแค่นี้
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนั้น
ไอ้เหี้ย คาถายืนตรงไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ยืนโดยบังคับตายเฮีย
เปิดประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับ
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต
แม่กูตาย
ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
โอ้โห กูอยู่กับยามก็ได้นะกูไม่ไปหรอกกู
ทำไมคุณ
กูนอนข้างหลังอ่ะ
ไปเอากับผมเหรอครับ
ขอนอนด้วยได้ไหม
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
กูว่าต้องมีอีกตัวนึงแน่เลย
มึงก็รู้รู้กันอยู่ไอ้เหี้ย
ก็ได้
โอ้ยเสียงเราโคตรสั่นตอนเนี้ย
โชคดีล่ะ
เออ
กูว่ายามกูว่ายามมันเป็นผีมึงเชื่อกูว่า
ใช่ เออกูรู้สึกว่ากูว่าใช่
สเกลดิ
จะผ่อนหลังอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไต่ได้อืม
เฮ้ยเหี้ยฟีรันนี่ มึงขึ้นได้ไงนะขี้โกง
เดี๋ยวนะ อ๋อ
ทำไมมึงไม่เปิดไว้ข้างครึ่งหนึ่งวะ
เฮ้ยเสียงตีนใคร
อะไรอ่ะมีโน้ตด้วย พรุ่งนี้ดิฉันไปต่างจังหวัดกลับ
อะไรอะ
มามาลืนเลยเอากุญแจห้องนี้ไปเก็บไว้ในห้องนาฏศิลป์โอ้โห ห้องที่อร่อย
เหี้ย
ทำไมทำไมมันเป็นอย่างงี้กูอยากเห็นหน้าคนเอาไปเก็บ
ตัดสินไอ้เหี้ย ห้องที่เรารัก
ห้อง ห้องที่วิญญาณคำสาปแรงที่สุด
ห้องที่ครูสมศรเก่งที่สุด
ไอ้เหี้
อย่าบอกนะ
อย่าบอกมึงย้ายห้องอีกอ่ะกูโกรธ
ผมฝากกุญแจห้องเวทีไว้กับโอ้ หมวดวิทย์ที่ตึก
ไอ้ ตีน
วิทย์นะครับพอดีพรุ่งนี้ไป อะไรอะ สมนาต่างเหี้ยแล้ว
อีกเหรอวะ จะบ้าตาย เฮ้ย
กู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 ขอไปนอนกับยาม นั่นเฮ้ย เมื่อกี้กูเห็นทีโพส
นี่มันพี่เบสที่เล่นบาสจนหัวใจวายนี่ ไม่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 
เหี้ย
ไม่จริง
กูจะชัด
โอ้โห
มาจะหัวใจวาย
โอ้ ยเหี้ย
กูเบื่อ โจ๊กเกอร์วะ นะ
มึงเล่นบาสแข่งกันปะ
มันพูดอะไรวะ เปิดเพลงใส่แม่งงี้
มาเล่นมาเล่นบาสกันมาเล่นมาเล่นกับฉันไหม
เปิดเพลงใส่วะ
มาดิหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กูได้ยินเสียงคนตาย
ช่วยด้วย
กูได้ยินเสียงคนตาย
เอาไงดีวะเฮ้ยมันมันมันไม่ได้บอกวิธีวิธีรอดอ่ะ ต้องหนีอย่างเดียวปะ
ได้กุญแจแล้ว
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วเก็บเก็บเก็บ
กูเก็บมาแล้ว พี่เหี้ยตกใจ
เรียบร้อยวะ
แล้วกู speedrun ไง
โอ้ยเหี้ยไหม
นั่นไง อีกตัว
บวมมาเชียว
ชี้หน้าด่าพ่อกูเหรอมึงเตือนกู
เจ็บ เอายังมีเรื่องละ
อ๋อคนดีอ๋อผี
ขี้โม้ไอ้เหี้ย
กูไม่เชื่ออย่านะ
ใครจะเข้าไปเก็บไม่ใช่กูอ่ะ
กูเดี๋ยวแหละคนหนึ่ง ขอบคุณเด้อไอายขอบคุณหลายๆเด้อ
จริงนี่มา
โอ้ยคนดี
ขอต่อได้เปล่า
ไอ้ thank you เด้อ
ได้เปล่า
ขอบคุณเด้อสูไหนขอดูหน้าหน่อยดิ โอ้ย ชี้หน้าชี้หน้าเดี๋ยวกูกัดนิ้วขาด ดูไหมเดี๋ยวเผื่อมันออกมา เมื่อกี้ท้าเมื่อกี้ท้าไว้เยอะด้วย
เออดูให้ ไม่มาไม่มาไม่มาคนดีจริงคนดีจริง
คนดี
อ๋อ เปิดห้องในห้องอีกทีหนึ่งคุย
ทำทำไมวะไอ้เหี้ย
คนเก็บกุญแจแม่งประหลาดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้มาห้องที่อาจารย์ตาย
นั่นไง <laughs> กูเห็นเรนโออยู่ข้างนอก
ตอนนี้มาห้องที่อาจารย์เสีย
น่ะ
โอเค
เฮ้ยที่นี่เขาตายกันเยอะเนาะ นั่งลงสิทำไมอ่ะไม่นั่งผมยืน
ทำไมผีมัน friendly จังวะ
มาเอา กุญแจ ครับ
แขนยืด
ให้กูเหอะกูขอร้องกูอยากกลับบ้าน
ข้อสอบสำหรับ
เดได้ครับ
เฮ้ยกูกูต้องทำข้อสอบด้วยเออ
โอ้โห มึงมึงฆ่ากูเถอะ
เออฆ่ากู
ไหนขอดูดิ ฮะ ฮะ อะไรวะ ยี่สิบหกยี่สิบหกบวกเจ็ดได้เท่าไหร่
ฮะ อ๋อ ลบสอง
โอ้ เอ้ากูตอบผิดกูตาย คูณสาม
ไปสบาย สัตว์
<laughs> ตัวกูใช้เครื่องคิดเลขอะ
โอ้แย่ไอ้ควายเอาไปไว้ที่ไหนนั้นล่ะ
ไปมึงผ่านแล้วเหรอ
เอ้าเดี๋ยว
เข้าใจไอ้อ้วนครับ
ไอ้มันครับ
ที่นี่ตึกที่นี่เขาดีเว้ยเฮียแต่ตึกตึกนู้นแม่งจะฆ่ากูกันอย่างเดียวเลย
เออตึกนี้มีแต่คนดีไอ้สัส
ไปตบหน้ายามไม่ใช่ยามแม่งเป็นผีคนนะ
พี่ยาม ผมได้กุญแจมาแล้วนะ เปิดยังไงเหรอครับ
เสียงแม่งไม่ค่อยเหมือนกลัวเลย
พี่ยาม เฮ้ย
กลัวละ
เออ ไม่นะ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
<laughs> กูขอถามจริงๆนะที่นี่เขาตายกันเก่งยิบหาย
เหี้ยพี่ยามกูเป็นขี้ไปแล้ว
เอาแล้วออกไงอะหรอ
อันล็อก
อ่ะเหรอ กูกลับบ้านกูผิดอะไรเนี่ยเทียนมึงได้ใช้ละ
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>